สวัสดีครับ มาพบกับผมบิ๊กเบคครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ทุ่งแสลงหลวงนะครับ ข้างหลังผมนี่คือทางเข้าไม่รู้เห็นไหม อ่าเดี๋ยวดูทางเข้ากันนะครับ ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็คือ สิบสาม องศานะ ผมมาถึง เวลาเช้าๆเลยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้าง หนาวพอสมควรนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับ สำหรับทางขึ้นนะครับ จะเป็นเนินชันนะ ก็ขับขึ้นด้วยความ ระมัดระวังนะครับ อันนี้คือด่านแรกนะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปเสีย ค่าบริการทางเข้าที่ด่านถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนแล้วเราไปดูกันข้างบนว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับบรรยากาศเช้านี้ เวลา หกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ ที่ ทุ่งแสลงหลวงนะครับ ก็ มีหมอกจางๆให้เราได้เห็นกันแล้ว เราไปดูวิวกันดีกว่า ค่อนข้างเย็นสบายนะ ถ้าเกิดเราได้อาบน้ำเย็น ผมบอกเลยว่า โคตรสะใจอะ เราดูวิวกัน อ่าก็ มาถ่ายรูปกันในตอนเช้านะครับ ที่เห็นอยู่ด้านนู้น คือลานกลางเต็นท์นะครับ ก็ค่อนข้าง หนาแน่นนะ ถือว่าหนาแน่นมากเลย ตรงนี้ก็คือเส้นทางที่เราต้องผ่านนะครับ อุ้ย เจอไฮไลท์ครับ นั่นคือน้ำนะครับ ก็จะมีความอาร์ตมากเลยครับ เดี๋ยวเราต้องแวะจุดนี้สักหน่อยแล้วนะครับ นี่ก็ไปอย่างช้าๆนะ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว เราจอดถ่ายรูปกันสักหน่อยครับ นี่แล้วก็ อยู่ที่ บ่อน้ำที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเข้ามาแล้วจะเป็นที่แรกที่เราจะเจอนะ ที่เห็นก็คือมีหมอกปกคลุม บนผิวน้ำนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะ แนะนำว่าใครจะมาที่นี่ผมแนะนำให้มาถึงตอนเช้าๆเลยนะครับ เพราะจะได้วิวที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะ อ่ามีพระอาทิตย์ขึ้นด้วยพอดีผมมาไม่ทันวันนี้ สำหรับบรรยากาศตอนนี้ ค่อนข้าง หนาวปนร้อน นิดๆนะครับด้านหลังก็เป็น ท้องน้ำเต็มไปด้วย หมอกบางๆนะครับลอยอยู่บนพื้นน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวรอ ชมบรรยากาศรอบๆนะครับว่าเป็นเช่นไรครับ สำหรับการถ่ายรูปวันนี้ ถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับ บรรยากาศเย็นสบาย สูดโอโซนกันครับวันนี้ตอนเช้า แดดก็เริ่มมาแล้วนะครับแดดค่อนข้าง แรงนะเพราะว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดถัดไปนะครับก็คือจุดชมวิว ศาลาดุสิตนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกัน วันนี้ รถเราจะลุยได้แค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองกันครับ ขณะนี้เราจะมาถึง ทางแยกแล้วนะครับ ซึ่งถ้าตรงไปจะไปแก่งวังน้ำเย็น ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปทุ่งนางพญาเมืองเลนนะครับ ซึ่งจะเป็นอ่าน่าจะเป็นป่าสวนสนนะ แต่ว่าผมจะเลี้ยวไปทางซ้ายก่อน สิบสาม กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง สาม กิโลแรก ที่เราจะไปถึงจะเป็นศาลาดุสิตนะครับ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางดินนะครับ ก็แนะนำ รถเก๋งก็มาได้นะครับ ถ้า ถ้ามาช่วงหน้าแล้งอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าแนะนำก็คงเป็นกระบะดีกว่า เพื่อความ อ่า ปลอดภัยของช่วงล่างนะ เพราะถ้าเอาเก๋งมาเนี่ย อาจจะช่วงล่างเยินนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเส้นทางนี้จะเป็นเช่นไรครับ สำหรับ เส้นทางนะครับ ถ้ามาในหน้าฝนเนี่ย สำหรับสายออฟโรด สี่คูณสี่ เนี่ย น่าจะชอบนะครับ เพราะว่า น่าจะเละน่าดูนะ ดูทรงแล้วนะครับ เส้นทางก็จะเป็นทางดินตลอดเลยนะ ก็ เป็นการถ่ายรูปวิวได้ตลอดเส้นทางเลยนะครับ ค่อนข้างสวยงาม เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะให้ดูวิวกันยาวๆเลยนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็เข้ามาได้ระยะทางแค่ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางดินตลอดสายนะครับ ซึ่งซึ่งในตลอดเส้นทางสองข้างทางนั้น ถ้าสังเกตในในวิวนะ จะเป็นทุ่งป่าโล่งๆนะครับ แล้วก็มีป่าผมไม่แน่ใจว่าต้นต้นสักหรือเปล่า ที่เห็นอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็เส้นทางที่วิ่งนะ ถ้าจะสังเกต มันจะมีร่องดินร่องหลุมนะครับ ที่ผมบอกว่าทำไมต้องใช้รถกระบะมา เพราะว่าถ้าเรารถเก๋งมา ถ้าเราขับไม่ระวังเนี่ยพวกโช้คพวกช่วงล่างเราอาจจะกระแทกได้และอาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะนำมาก็ ขับช้าๆนะ ขนาดผมเอากระบะมาผมก็ต้องไปช้าๆ ผมไม่เน้นความเร็วนะครับ เพราะว่า เราก็ต้องเซฟรถเราด้วยนะครับ สำหรับช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง ก็เข้าได้สบายครับสำหรับรถขับสองรถเก๋งเนี่ยครับ สามารถลุยได้แต่ว่าผมถามเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ ก็มันจะมีจุดหนึ่งที่ รถเก๋งจะไปไม่ได้แล้ว ต้องใช้รถยกสูงเท่านั้นนะครับ ขับสองขับสี่ไปได้หมด แล้วน่าจะเป็นเส้นทางของแก่งวังน้ำเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมเจ้าหน้าที่บอกผมว่ารถเก๋งอ่ะถึงเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ผมก็จะไปที่ศาลาดุสิตก่อน ซึ่งระยะทางสามกิโลนี้ยังไม่ถึงไหนเลย เพราะว่าผมมัวแต่ถ่ายรูปอยู่ มันสวยมากจริงๆครับ สำหรับคนชอบธรรมชาตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันต่อครับ สำหรับเส้นทางนี้ต้องบอกว่ารถเก๋งลำบากแน่นอนครับ ถ้าเอาเข้ามานะ โอ้เมื่อกี้เจอหลุมค่อนข้างลึกเลย แล้วเรามาคันเดียวด้วย ถึงเราจะ มาในช่วงหน้า แล้งนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องอ่านลายถนนนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราเป็นรถขับสองนะ ถ้าเราตกลงไปนี่ก็ชิบหายนะ ไม่รู้จะขึ้นยังไงเหมือนกัน อันนี้เป็นการซ้อมก่อนขึ้นดอยครับ เส้นทางไม่ต่างกันเลย ตอนนี้ก็ต้นไม้ค่อนข้างเยอะแล้ว สองข้างทาง นี่เรา สู้ครับ สามที่เราต้องไปให้ได้ครับ ที่บอกว่ารถเก๋งไม่น่ามา ตอนนี้เห็นแล้วหนึ่งคันนะครับ สุดยอด ผมคงต้องยกนิ้วให้คันนี้เลย ในการที่เข้ามาลุยในครั้งนี้ โอ้ แน่นอนจริง ยอมใจเขาเลย ก็ดูเส้นทางนะครับ คิดดูว่ารถเก๋งเมื่อกี้เขาใจขนาดไหนอะเขาถึงกล้ามา มันเป็นร่องมากเลยนะ และสถานที่อย่างนี้ก็ไม่ต้องเร่งรีบครับ ที่เราเห็นตรงนี้จะเป็น จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นครับ แต่เรามาถึงก็คือมันขึ้นไปแล้ว เราจะจอดดีไหมเนี่ย ผมขออนุญาตเลยขึ้นไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าพระอาทิตย์เขา ขึ้นไปสูงแล้วอ่ะ อ่ะ จอดจักนิดนึง ดีไหม ไปดีกว่าเรา เรากำลังจักรยานครับ แก๊งจักรยาน ก็สามารถนำจักรยานมาปั่นได้นะครับ สำหรับท่านที่ชอบแบบ เรียกอะไรดี คันทรีเหรอ ผมเรียกถูกไหม
ไม่ใช่คันไม่ถูก
เรียกว่าอะไร
ชอบเอ็กซ์ไซส์ชอบแนว adventure
Exercise อ่า
สามารถเอาเสือภูเขา
เสือต้องเสือภูเขานะ
ใช่
เสือหมอบไม่สามารถที่จะ
ไม่ได้เสือหมอบไว้ทำความเร็วเสือภูเขาก็คือเอาไว้แบบนี้ ถ้าเสือหมอบมาเสือหมอบยางแตก
เวลาเราเจอ ทางโค้งก็ ส่งสัญญาณแตรด้วยนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า จะมีเพื่อนๆคันไหนสวนลงมานะครับ ถือว่าเอาเรื่องระดับหนึ่งนะพอได้เข้ามาเรื่อยๆแล้วสำหรับเส้นทางที่เราวิ่งอยู่ตอนนี้ โอ้ นี่เป็นทางชันครับ ใช้เกียร์หนึ่งยาวๆไปเลยครับ